เบลล่าราณีสวยเกินต้านทำแฟนคลับถึงขั้นตะโกนบอกแบบนี้ ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และก็ดูเหมือนว่าชีวิตในตอนนี้จะแฮปปี้มากๆสำหรับนางเอกสาวซุปตาร์อย่างเบลล่าราณีที่เธอนั้นผันตัวมาเป็นสาวโสดบอกเลยว่าทั้งงานละคร ภาพยนตร์และอีเวนต์มีเข้ามาไม่ขาดสาย เรียกได้ว่าสวยรวยปังสุดๆ และหากใครที่ได้ติดตามเธอผ่านอินสตาแกรมของเธอ จะเห็นว่าสาวเบลล่าจะมีภาพสวยๆ ลงโพสต์ให้แฟนคลับได้กดไลค์กันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาเบลล่าได้ไปออกงานอีเวนท์ที่ห้างห้างหนึ่ง ซึ่งมีแฟนคลับเข้ามารอต้อนรับจำนวนมาก และในระหว่างที่เบลล่ากำลังเดินอยู่ มีแฟนคลับตะโกนชมขึ้นมาว่าพี่เบลสวยมากๆ ซึ่งสาวเบลเธอก็ยิ้มแบบเขินๆ แต่ดูสวยจริงๆ สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ